ลงเร็ว ลง
นอนลงก่อนนอนลงก่อน
ไปดี นี่
รอไว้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 
นิ่งลุ่มหนึ่งสองลุ่มหนึ่งพี่น้อง
เอาลงมา มาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเนี่ย เอากินลงไม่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 
กินนมลูกกินนมกินนม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
มา พวกวันจะล่อด้วยนมเม็ดอยู่ไหม
เออ
ครับ
มาดูการ
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย
แต่งตัวให้ลูกชายนะคะ วันนี้จะสำเร็จง่ายบ่
เดี๋ยวขอยุ่เซฟ
อันนี้เป็นการ ปาดคอตุ่มสามคนเด้อพี่น้องเอ้ย
จากไหนนี่จากไหนนี่ชุดที่สวยนี่
ขอบพระคุณชุดสวยๆจากคุณแม่วันนานะคะ
ชนะภัยบ่
อ่ากรุงเทพค่ะ ตัดชุดหล่อๆ
ครับก่อนครับก่อนมามา
มาให้น้องมิ่ง ได้ใส่นะคะนี่
วิ่งมามาเลยมานี่มามา ครับเร็วครั
อืม
บ
ต้องมีคนหล่อหลายๆคนค่ะนี่
ครับก่อนมาเร็วถอยถอย
ถอยถอยถอยกัน
ครับก่อนครับ
มันมีผ่าหนาน้ำเด้แม่เจี๊ยบผ่าหนามาใส่หลานน้ำเด้ครับ
ครับก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย
รอไว้รอไว้
ครับก่อนครับ
เอาล่อไว้ล่อไว้
เป่าใส่ขาลังกันเดี๋ยวเป่าขาลังกูเป่าใส่ขาลังกู
ล่อไว้เด้อ
ขาหลังเขาบ่หลุม
อัน
ใช่ไหมเอาแค่ติดๆเดี๋ยวพ่อ
ซ้ำกันเบิดแหม่กันเลย
เอาแค่ติดเดี๋ยวพ่อไหมเออ
ปกตินี่ขาหลังช้างจะใหญ่กว่าขาหน้านะคะ โอ้ยเออจักสิละจักสิละเอ้ยคือรอแต่วะ
อุ้ยยังไม่ออกเลย วันนี้อ่ามุมมุม
เอาเอา
เอ้ย
เป็นยังมาที่นี่เดี๋ยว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 
มาพี่รอรอรอกันรอกัน
มามามา
รอไว้รอไว้
โอ้ย
เอ้ยเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์เออ
เอามาเทียบ
อุ้ย
จ้าอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาเทียบกัน
บ่ได้สอนคือเฮ็ดเป็นวะ
เอาเดี๋ยว
มาเทียบมาเทียบมาเทียบแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอา มาเนี่ยมาเนี่ยต้องรอครับต้องรอ
มาเทียบก่อนมาเทียบก่อนด้วย
เดี๋ยวดู
รอไว้รอไว้
นมเม็ดเหมือนเป็นซองเลย
บอกให้นั่งลงแหมให้นั่งลง
นั่งลงนั่งลงเร็ว
พี่น้องเอ้ยเจ็บท้อง เอา รอไว้เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงบอกให้นั่งลง
เป่าจะลงได้เป่าเป่าลงฝาเด้อมาเป่าลงฝาเด้อ วิ่งหัวแล้วหัว
รอไว้รอไว้
รอไว้เออนั่นผ้าแดงพอดีต้นนั้นรอไว้รอไว้
นั่งลงนั่งก่อนนั่ง
นั่งลงบอกให้นั่งลง
ลง ลงก่อนลงก่อน ก่อนลงก่อนเออนั่งลงเออ
เออเอา
ลงเอ
อ้าว
อ ลง เอ อ
โอ้ ดาราตัวนี้แต่งตัวยากเลย
เออ
ดาราแต่งตัวยากเนาะ อุ้ยมิ่ง คือรอแถมิ่งโอ้ยังรอเลยขันใส่ได้ครบทั้งสี่ขานี่คือสีรอคักวะ โอ้โอ้โอ้ พอเป่าระวังปลายข้างเจ้าเด้อ
โอ๊ย นี่ครับมา เดี๋ยวก่อน ก่อนคุณทำคลิปคุณจะหัวเราะสิ
โอ้ย อดบ่ได้เนาะ
เอาไปเก็บถือดิ
อดไม่ได้นะคะบันบรรยายไปเลยค่ะตามภาพละค่ะ
รอไว้รอไว้รอไว้
เอาลงก่อนครับก่อนครับ ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับก่อนครับ
โอ้ยอยากให้ลูกชายเท่เนาะอยากให้ลูกชายรอ
นอนลงนอนลงก่อนนอนนอนลง นอนลงนอน นอน
โทรศัพท์ไป
นอนลง นอนลง
ไปเปี้ยไปเปี้ย
นอนลงก่อน นอนลงเร็ว นอนลง
นอนลงก่อนนอนลงก่อน
ไปดี นี่ หยุด
รอไว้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 
นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องให้เขานั่งลงก่อนไหมนั่งลงนั่งลง
เอาลง เอาลงก่อน
นั่งลงเออ
เอาลง อ่าเนี่ยเอา
สองรุ่มหนึ่งสองรุ่มหนึ่งพี่น้อง
เอาลงอ่ะเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเนี่ย เอากินลงไม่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 
เดี๋ยว เจ๊
กินนมลูกกินนมกินนม อืมอืม
เอาป่ะ
เออเอาเอาเอาบัดนี้เอาบัดนี้ กินนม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  นมรอไว้นมรอไว้ นมรอไว้
โอเคเลยเหรอ
พอได้เลยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่เหรอวะ
เดี๋ยวเราส่งไปกัน
เดี๋ยว
เอาชุดชุด
บ่เอาออกดอกลูกบ่เอาออกดอก
อุ้ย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  อันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ ต่อไปนะครับขาหลังคู่หลังนะครับต้องยาวกว่าขาหน้าสักสิบเซนนะครับ
คืบดึงคืบดึง
คืบหนึ่งก็ได้ครับ อุ้ยอุ้ยนอน เอาออกมาได้ อันนี้เนี่ยนะก็ เพราะว่าอ่ะครับก่อนครับก่อนอ่านมมานมนมรอครับรอรอ มีเดียวเดียวอยู่เลยครับ
มีแนวเดี๋ยวเอาอยู่ได้บ่เอาเอารอไว้รอไว้
มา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  มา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  เออพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว ขอระวังครับผม
เอาใจช่วยลุ้นพ่อเปานะคะนี่ลุ้นซอย
บ่ เฮ้ย นอนลงนอนลงก่อนนอนดูซอยแล้วบ่ นอนลงนอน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  นอนนอนก่อนเรา นอนลง
เอาหายไปเลย
นอนลง
นี่นี่
เอามาประกบ
ดิ นี่ฮัดเหรอหรือวะ ผูกคอเร็วผูกหัว คงจะไม่ได้หรอกขาแค่นั้นแหละโอเคแล้วได้สองอันก็โอเคแล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ได้มีเจตนา
ไอ้ยะ
ทารุณบ่ได้นี่เด้อค่ะเด้อ
มันต้องปีแน่ยังยังมัน แต่ยังออกไม่ต้อง
เพื่อความสนุกสนานบันเทิงค่ะจะแต่งตัวหล่อให้ลูกชายค่ะ
แซงมาแซงมาแซงมา
นอนลงนอน นอน นอนลง คุณเขารู้เหมือนกันว่าคุณจะทำอะไร โอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น นอนลงกัน
ต้องต้องฝึกใส่ให้บ่อยๆนะนี่
เราได้ชินครับ
น้องจะได้ชิน ได้สามคางละค่ะนี่เออเอาเอาลูกเอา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 ให้กินมาเพราะอ้วนเอาให้กินมาอุ้ย
เอาเอาเอา อันนี้
เอาเอาน้องแม่ไทยลาโอ้โห
อันนี้ เบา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  มุกเจียว
โอ้
ว่าสั่งครับผม
ย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
มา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 
เออ
ไปทั่วแล้ววันนี้ลูกไส้ไปทั่วแล้วโอ้โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้ หลุดหมดแล้วหลุดมา โอ้ยเนาะมิ่งไอ้มิ่ง
มามามา มามา มา เอา
เสียให้ล่อๆเท่ๆเลยบ่ได้เท่ดอกเนาะนี่เนาะ
ขาดเบิด
ขาด
เป่าดังตึกเร็วเป่าเจ็บป่ะนะ
พอเป่าบ่แม่นหัวโน่ละบ่
เฮ้ยเจ้าแดง อุ้ยคือลูกสร้างเนาะมึงเสียคิดมึง
ฮึฮึฮึ
มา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 
คึกคึกคึก
เร็วเร็วเร็ว บ่เอาก็บ่กิน ให้กับมา
โปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จนะคะ
มามามา
แต่งตัวให้ลูกชายนี่บ่สำเร็จดอกพี่น้อง
บ่ไปบ่ไป เอามาแต่งไม่แต่งให้ก็ได้เก็บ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 
คุณ
ขอบพระคุณคุณพี่วนานะครับ ถ้ารอบหน้ามา <laughs> ขอขาหลังใหญ่ๆหน่อยนะครับคู่หลังเพราะว่า ช้างทุกเชือกครับขาหลังใหญ่ๆครับตรงข้อ ส่วนข้างหน้ามันจะ เอาไว้ผูกโซ่ผูกอะไรมันจะเล็กกว่า กว่าปกติเนาะ ก็ ตอนนี้คะแนนมิ่งก็มาถึงที่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ก็ขอแรงใจจาก พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน ปลายเดือนมีนาครับต้องเสร็จแล้วครับเนาะ เราขอขอขอภาวนาให้ปลายเดือนมีนาครับ จะได้ทำจะได้แจ้งช่างมาทำซื้อเหล็กซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ขอบพระคุณนะครับที่ ส่งคะแนนโหวตมาให้ มิ่งนะครับ ก็ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
ดู
หมดหมดแล้วหมดหมดหมดฤทธิ์นมเม็ดแล้วอืม
น้ำมันเบิด เติมน้ำมันกันเด้อพ่ออ้วนเด้อ
นะครับ คุณพี่ครับขอเข้าเข้าหน้าเอาขาหลังคู่ยาวๆเนี่ยนะครับ <laughs> มันใส่ไม่ได้
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
อันนี้มันเท่ากันหมดครับขอบพระคุณอย่างสูงครับน่ารักมากเลย
น่ารักค่ะ
น่ารักครับน่ารัก
ถ้าใส่ได้เต็มชุดนี่โอ้
ตอนนี้น้องเขายังยังไม่ชินเพราะว่าชินเพราะอะไรเป็นลูกช้างครับ
น่ารักมากมาย
ใส่ได้ขนาดนี้เทเทข้างหลังได้โอเคแล้วต้องต้องเอาของกินล่อ แต่ถ้ายืนนิ่งเหมือนพี่ดาวคงคงยากครับเพราะว่าช้างก็โตเนาะค่อยๆเป็นค่อยไปครับพี่ดาวก็ ก็เริ่มจากตรงนี้แหละ ผมว่านะอาจจะ ลุ่มล่ามบ้างช้างนะครับเนาะอาจจะไม่มีอะไรกำไรอย่างเงี้ย เหมือนที่เขาใส่กำไรครั้งแรก เขาก็ต่อต้านนิดนึงครับต่อไปเขาก็โอเคแล้วชิน
ชิน ชินก็ ปกติ
อย่าถือเป็นการทรมานสัตว์นะครับไม่ใช่นะครับก็คือให้ เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ ให้น้องชินกับ จับใส่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย น้องน้องลงลงก่อนนั่งลงดีๆดิสวยๆดิครับก่อนครับ ขอบคุณคุณแม่วนาก่อนขอบคุณครับก่อน ครับแม่มาขอบคุณก่อนขอบคุณแม่มาก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับชุดสวยๆครับขอชุดหล่อๆ
ไม่เอาขอบคุณครับก่อน
ของน้องมิ่งครับขอบพระคุณคุณแม่วรรณาจากกทมนะคะ
ครั บ
ค่ะก็ ก็อย่าลืมเข้ามากด
น่ารักมากเลยครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
นี่มามามา
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
นี่มา
ขอบคุณคำแนะนำ
มามามานี่ เอาบ่นี่
คำแนะนำดีๆจาก หลายๆท่านนะคะ มาพบกับมิ่งใหม่คลิปหน้านะคะ
ก็ ช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับครับขอบพระคุณครับผม
ซินเจียยุอีซินนี้หวดชัย อังอังเปาเปา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ครับก่อนครับก่อนครับนอนลงก่อนนอนลง
รวยแล้วก็ขอให้ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ
นอนลงก่อน นอนลงก่อนนอนลง ลงก่อน นอนลงนอนลง นอนลง
ลาด้วยภาพน่ารักน่ารักนะคะ
นอนลง ครับครับเออครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นอนที่นอนที่ นอนลงนอนลง
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
นอนลง นอนลง นอนลงก่อน เอามานอนกับบ้านกินเลย